สวัสดีครับ อยู่กับ Dusit รถมือสองนะครับ วันนี้พามารีวิวเจ้าตัว Beat R นะครับ ตัวนี้มีเอกสารเล่มเขียวอย่างเดียวนะครับ ก็ชุดสีนะครับ เป็นชุดสีแท้นะครับ แท้ทั้งคันเลย แต่ว่าก็ไม่สวยนะ ด้านหลังอะสวยนะครับ ต้องไปหามือสองที่เขาแยกนะครับ แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ แกนเกียร์ไม่เชื่อม ถังก็มีเป็นคราบสนิมบ้างนะครับ แต่ด้านในสวยนะครับ รางนี่ขาวเลย ไมล์นะครับสวย เบรกหน้าใช้ได้นะครับ เบรกหลังใช้ไม่ได้นะครับ ล้อไม่สวยนะครับ ต้องไปปั้นเนาะ คันนี้เหมาะสำหรับสายปั้นนะครับ นะครับ เนี่ยชุดสีด้านหลังสวยนะครับ มันก็มีเบาะขาดนิดนึง เขาแปลงดัมมานะครับ จริงๆมันเป็นดิส เนี่ยขาดิสยังอยู่นะครับ ก็สำหรับสายปั้นก็ถ้าบางคนเขาชอบแปลงดัมก็ตัวนี้ก็ใส่ก็เราไปเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ปลายเป็นของ LS 125 นะครับ ฟังเสียงเครื่องคันนี้เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีไม่ดีในเขาเรียกอะไรอะ ในระดับที่เป็นรถมือสองนะครับ แต่ไม่ได้ดีเหมือนรถออกใหม่นะ นี่สตาร์ทติดง่ายนะครับ นี้ไม่หอนด้วยนะ วัดรอบขึ้นนะครับ ผมลองเครื่องให้ชม โอ้มือเดียวนะครับ แป๊บนะมันต้องเข็นด้วย เพราะว่าผมต้องกำขาแรงนะครับเนี่ย แรงนะ แรงเลยล่ะ ผมไม่กล้าบิด เพราะว่าเป็นมือเดียว กลัว เดี๋ยวลองให้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเหมาะสำหรับสายปั้นนะ เครื่องโอเคเลยอะเนาะเพราะผมใช้มือเดียวด้วย มันต้องกำคลัตช์กลัวรถลูกจะติด แต่กำคลัตช์ไม่ทันนะครับ จะล้มไม่ใช่อะไรหรอกใครหาอยู่นะครับ ก็สนใจติดต่อได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ บางคนถามว่าจัดส่งได้ไหมจัดส่งได้เลยจะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมเนาะครับ